พันพิการ แพนเค้กฟักทองเมนูสุขภาพเมนู plant based แม่เอาความหวานจากน้ำเชื่อมบัวหิมะเนาะสารพัดสรรพคุณแล้วก็สารพัดประโยชน์ด้วย สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับคุณแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำแพนเค้กฟักทอง จากฟักทองปลูกเองพันธุ์คราวพรินนะ สูตรในวันนี้ไม่ไข่ไม่แป้ง ไม่น้ำตาล แล้วก็แม่ใช้แป้งที่ปั่นจากข้าวโอ๊ตนะใครที่ชื่นชอบแม่ปลูกผักทานเองปลูกผักต่อยอดเมนูสุขภาพเมนู plant based ฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจแล้วก็ TikTok ปลูกเองปรุงเองไว้ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ วันนี้ขแมก็คืออันนึ่งฟักทองสุกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สังเกตนะเนื้อของฟักทองนี่คือหนามาก แนะนำเลยเนาะก็จะเป็นพันธุ์คราวพรินแม่บ้านต่างแดนโซนยุโรปแนะนำให้ลองหามาปลูกดูเนาะเขาจะหนาได้แบบนี้แล้วก็ใครที่ชอบแม่ปลูกผักแล้วก็เก็บผักนะคลิปเก็บฟักทองก็จะอยู่ใน EP 928มาเริ่มต้นกันเลยค่ะแม่ลอกหนัง <laughs> ลอกเปลือกของฟักทองออกแล้วก็หั่นใส่โถปั่นแบบนี้ไปเลย โถปั่นไม่ได้ล้างเพราะว่าปั่นข้าวโอ๊ตมานะแล้วก็เทข้าวโอ๊ตใส่ลงไปเทผงฟูแล้วก็อันนี้จะเป็นนมถั่วเหลืองใช้เป็นนมอัลมอนด์ก็ได้เช่นกันเนาะก็จะ สุขภาพดีจากนม ที่มาจากพืชนะปิดฝาแล้วก็กดปั่นไป ใช้เวลาปั่นไม่ถึง1นาทีเนาะแม่ปั่นประมาณ30วินาทีแค่นั้น เสร็จแล้วกดหยุดไปเลยค่ะเดี๋ยวมาดูความเนียนของเขา เนียนแล้วก็ข้นได้ประมาณนี้ใครที่ยังติดหวานอยู่แม่แนะนำให้ใส่เป็นน้ำตาลอินทผลัมได้ประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะแม่ใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันแล้วก็มา แปรงที่กระทะไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะตักแพนเค้กใส่ลงไปเนาะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน สังเกตเนาะถ้าเมื่อก่อนแม่จะใช้พวกแปรงที่เป็นแบบพลาสติก <laughs> ชุบน้ำมันแล้วก็มาแปรงๆแล้วก็ตั้งแต่ไปทำคลิป ไมโครพลาสติกคืออะไรไมโครพลาสติกอันตรายไหมก็เลย อะไรที่รู้มาทำมาในอดีตนี่คือทำผิดมาตลอดเพราะว่า พลาสติกต่างๆไม่ว่าจะทัพพีหรือแปรงที่เราใช้เนาะเวลาเขามาเจอความร้อนตัวไมโครพลาสติกที่เป็นตัวก่อสารมะเร็งหรืออาจจะเป็นมะเร็งในอนาคตเขาก็จะออกมาเนาะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้เนาะ เท ตักใส่ลงไปแล้วแม่ใช้เนาะ1ช้อนโต๊ะนะก็จะได้ขนาดที่เท่ากัน เมื่อกี้ใช้นิ้วแตะดูถ้าเขาไม่เป็นแป้งติดนิ้วขึ้นมาก็คือเป็นอันใช้ได้ แล้วก็สังเกตเขาจะเป็นฟองขึ้นมาเนาะ ทีนี้พอไม่ติดนิ้วแล้วเราถึงจะเริ่มกลับเขา ไม่งั้นเละจริงๆนะ <laughs> ส่วนผสมในวันนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มปริมาณของฟักทองได้เช่นกันนะ เห็นไหมจากเมื่อก่อนใช้ทัพพีที่เป็นพลาสติก วันนี้มาใช้ที่ปาดเค้ก <laughs> เนี่ยค่ะเขาเริ่มสุกแล้วก็ ค่อยๆจีเข้าไปจีด้วยกระทะนี่แหละจนกระทั่งสุกดีแล้วก็กระทะของแม่ก็จะเป็น เทฟลอนเนาะใครที่ไม่ได้ใช้เทฟลอนนะอาจจะต้องเพิ่มน้ำมันนิดหนึ่งไม่งั้นติดกระทะแน่ๆจีไปแล้วก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ กรุ่นๆจากเตาดูควัน <laughs> ชิ้นในวันนี้ก็จะเป็นขนาดแบบเล็กๆเนาะเป็นแบบมินิแพนเค้กนะ แม่ก็จะทานคู่กับสตรอเบอรี่สดๆเลยค่ะมีเพื่อนๆเม้นมาถามเนาะเพราะว่าแม่โพสต์ไปที่เพจถามว่าสตรอเบอรี่ปลูกเองไหมปกติจะปลูกเอง <laughs> แต่ปีนี้ที่ทางยังไม่ลงตัวเดี๋ยวจะเริ่มปลูกเนาะ แม่ก็จะมาราดด้วยน้ำเชื่อม บัวหิมะนะถ้าเพื่อนๆไป ดูประโยชน์ของเขาบัวหิมะจะสารพัดสรรพคุณสารพัดประโยชน์เลยก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่ดีเนาะ ทีนี้ความหวานเขาจะไม่ได้หวานจากแพนเค้กเลยเนาะแม่ก็เลยเอาความหวาน จากน้ำเชื่อมบัวหิมะนั่นเอง เพื่อนๆมาทานด้วยกันเนาะแล้วก็พยายามทำแผ่นแพนเค้กให้บางๆไว้ไม่งั้นเดี๋ยวตรงกลางเขาจะไม่สุกนะ มาทานด้วยกันค่ะ จริงๆไม่ต้องหั่นก็ได้เห็นไหม <laughs> จะใส่น้ำเชื่อมเยอะไปไหนคะเพราะว่าเขาไม่หวานนั่นเองแม่ก็เลยต้องการความหวานจากน้ำเชื่อมเนาะ สูตรเดี๋ยวแม่ใส่ไว้ท้ายคลิปให้กับทุกคน
แพนเค้กฟักทองเมนูสุขภาพเมนู plant based แม่เอาความหวานจากน้ำเชื่อมบัวหิมะเนาะสารพัดสรรพคุณแล้วก็สารพัดประโยชน์ด้วย แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจแล้วก็ TikTok ไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะคะ บาย